นะคะคนบอกไม่โดนตัวนะ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ชมการแข่งขันกีฬา
ครูบอกไม่โดนตัวนะคะ
ขององค์การบริหารส่วนตำบลสมอทองนะครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ในการแข่งขันกีฬาของผู้สูงวัย
โอเค พร้อมแล้วเริ่มค่ะ เริ่ม
ช่วงนี้กำลังแข่งขันการ
ไม่โดนตัวค่ะห่างนิดนึงค่ะห่างนิด
กองเชียร์ห่างนิดนึง
ปิด
นึง
นะครับ
ตาตี
ห่าง
ห้ามจับ
หม้อ
นิดนึง
นะครับ
นะครับ
ค่ะ
ห้ามจับนะครับห้ามจับนักกีฬานะครับ
ไม่จับนะคะกองเชียร์ไม่จับนะคะ
ห้ามจับนักกีฬา
กองเชียร์ไม่จับค่ะกองเชียร์ออกไปนะคะห่างนิดนึงค่ะ
นิดนึงครับ นิดนึงนะครับโอเคครับ
ห่างนิดนึงค่ะกองเชียร์
ห้ามจับนะครับ
กองเชียร์ห่างนิดนึงนะคะระยะห่างนิดนึงค่ะ
ครับ
ห่างนิดนึงค่ะกองเชียร์ตีตีเลยค่ะยาย ยายตีเลยค่ะยาย ตีเลยค่ะยายตีเลยค่ะใช่เลยใช่เลยตีเลยค่ะยายตีเลยค่ะตีตีเลยค่ะยายยายตีค่ะยายยายตีค่ะยังไม่โดนนะคะยาย ดูนะคะว่า ผู้สูงอายุนะคะสีไหนจะแรงดีกว่ากันนะคะ วัดกันตรงที่ ความยาวของปี๊บไปค่ะว่าปี๊บนะคะสุดท้ายไปตกอยู่ณจุดใดนะคะเราก็จะวัดนะคะ
ซึ่งเราจะใช้ผู้นะครับเราจะเตะครบสี่คนเลยนะครับแล้วก็จะมาดูระยะกันนะครับ
ค่ะ สี่คนนะคะ บางทีบางสีอาจจะมีเทคนิคนะคะน้องไข่เตะให้โดนเพื่อนนะเตะให้โดนปี๊บของสีอื่นไปไกลกว่าอีกนะคะของตัวเองใกล้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
<laughs> นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่เทคนิคนะคะว่าจะให้โดนหรือไม่โดนของเพื่อนนะคะ
ครับสำหรับการแข่งขันเตะปี๊บนะครับ ทีมที่หนึ่งที่จะทำการแข่งขันคือทีมสีชมพูนะครับสีชมพูนะครับอยู่ลูกที่หนึ่งนะครับ สีเหลืองลูกที่สองนะครับ สีชมพูนะครับลูกที่สองสีเหลืองลูกที่สามสีเขียวและลูกที่สี่ครับสีชมพูนะครับทำการเตะปี๊บนะครับหลังจากที่กรรมการได้ ทีมสี
สีไหนเป็นคนเตะสีที่หนึ่งคะ
ทีมสีชมพู สีชมพูเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับเมื่อพร้อมแล้วรวบรวมพละกำลังและทำการเตะได้เลยนะครับ
ค่ะ
เริ่มได้ครับ สีอื่นยังไม่เตะนะครับ สีอื่น สีอื่นยังไม่เตะนะครับเตะทีละสี
เขียวฟังกติกาด้วยนะคะ สีที่หนึ่งสีชมพูต่อไปสีที่สอง ได้แก่
สีเหลืองนะครับได้แก่
นักกีฬาได้แก่
ท่านอวินส่งท่ามาพลานะครับประธานชมรมผู้สูงอายุเตะเองนะครับวันนี้ เมื่อสี
เอ้ไปแล้วค่ะ แล้วนะคะค่ะ อ้าว ต่อไปค่ะต่อไปที่สามสี
สีชมพูนะครับสีชมพู
ชมพูนักกีฬานะคะได้แก่ อ๋อสีชมพูแต่แล้วสีเขียวค่ะกองเชียร์ชมพูอยู่ถึง
สีเขียวครับสีเขียว สีเขียวนางสุมาจันแก้วนะครับเมื่อพร้อมแล้วเตะได้เลยครับ
ส้มแล้วก็เขียวนะคะ ห้านาทีถ้าท่านยังเคลียร์ไม่เสร็จเราก็จะให้หยุดนะคะ นะคะอันนี้เป็นโชว์นะคะโชว์ช่วงแรกก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายหลังจากเสร็จกีฬาเราก็จะโชว์อีกทีหนึ่งโชว์แบบเต็ม steam ที่ท่านเตรียมมาเลยนะคะท่านจะใช้เครื่องเสียงท่านจะใช้อะไรได้หมดเลยนะคะในที่ร่มนะคะช่วงที่สองที่เราจะโชว์ต่อหน้ากรรมการนะคะ ค่ะ ค่ะ กระฉับกระเฉง นะคะ ขอบคุณค่ะ